สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคลิปสั้นๆครับ เป็นคลิปที่น่าจะช่วยให้หลายๆคนสบายใจมากขึ้น และน่าจะช่วยให้หลายๆคนมีกำลังใจมากขึ้นนะครับนักเรียน มีหลายๆคนถามครูว่าครูถ้าผมไม่ติว ผมไม่จ่ายเงิน ผมไม่ลงคอร์ส ผมไม่ทำแบบนั้นแบบนี้ ผมจะสอบผ่านไหมครับ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับนักเรียน จริงๆต้องบอกว่าสอบผ่านครับ มีคนอีกมากมายครับ ไม่เคยเรียนอะไรทั้งนั้นครับ ก็อ่านกันเองครับ แต่หากนักเรียนยังไม่มั่นใจใช่ไหมครับ ว่าเออเราจะอ่านเองมันดีตรงไหนใช่ไหมครับ นักเรียนมาดูทฤษฎีนี้ครับ หลักการนี้ครูไม่ได้เขียนขึ้นเอง ครูไม่ได้ใช้ตรรกะของตัวเอง ไม่ใช่ทึกทักเอาเอง คิดทฤษฎีขึ้นมาเพื่อให้เข้าทางตัวเอง คิดทฤษฎีขึ้นมาเพื่อพูดให้ตัวเองถูก ถูกไหมครับ ครูไม่ได้ทำแบบนั้น ทุกครั้งที่ครูพูด ทุกครั้งที่ครูสอน ทุกครั้งที่ครูอ้างอิง ครูจะเอาหลักตรรกะทางวิชาการนะครับเนี่ยไม่ใช่ตรรกะตัวเอง สอนคณิตต้องใช้หลักคณิต ไม่ใช่ตรรกะตัวเอง คิดเองเออเองแบบนั้นผิดใช่ไหมครับ จะสอนสิ่งใดทุกครั้งต้องมี reference ครับ สิ่งนี้ก็เช่นกันครับ ครูย้ำเสมอว่าการเรียนรู้ด้วยตัวเองมันสำคัญขนาดไหนใช่ไหมครับ นักเรียนจะสอบผ่านไม่ผ่านขึ้นกับตัวเองนี่แหละครับนักเรียน เดี๋ยวมาดูทฤษฎีนี้ ทฤษฎีนี้จะ support และสนับสนุนให้นักเรียนเข้าใจว่าการอ่านเองนั้นมีประโยชน์ถึงมากที่สุดเลยนะครับ นักเรียนหลายๆคนอาจจะเคยเห็น และหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นหลักการนี้ครับ มาดูครูสอนจะเข้าใจหลักการนี้มากขึ้น และทุกคนจะตั้งใจอ่านหนังสือมากขึ้นครับ และสุดท้ายทุกคนจะได้บรรจุข้าราชการดังหวัง เริ่มต้นกันครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องพีระมิดแห่งการเรียนรู้ครับ Learning Pyramid ใช่ไหมครับ แปลตรงตัวครับเนี่ย Learning การเรียนรู้ใช่ไหมครับ พีระมิดก็คือพีระมิด พีระมิดแห่งการเรียนรู้ครับ แปลเป็นไทยเพราะๆได้แบบนี้ พีระมิดแห่งการเรียนรู้เนี่ยครับนักเรียน เราไม่ได้คิดเอง เป็นทฤษฎีหรือเป็นหลักการที่ได้รับการวิจัยนะครับ แต่พูดง่ายๆยังไม่ต้องเป็นทฤษฎีก็ได้ครับ เป็นหลักการที่ถูกวิจัยมาแล้วครับ จากตรงนี้ครับเนี่ยสถาบันนี้ครับ ครับ นักเรียนสามารถหาได้อ่านได้จาก Google ครับ ตัวหมายถึงว่าถ้านักเรียนอยากรู้ประวัติว่าเขาวิจัยยังไงใช่ไหมครับ ซอสก็คือที่มาใช่ไหมครับ National Training Laboratory ครับ ก็คือเขาวิจัยมาแล้วครับเรียนว่าหลักการนี้มันใช้ได้ผลครับ ก็เกิด The Learning Pyramid ขึ้นมาครับ ตามรูปที่นักเรียนเห็นบนหน้าจอนี้ครับ Learning Pyramid เนี่ยครับเนี่ยช่วยให้หลายๆคน หรือช่วยให้นักเรียน หรือช่วยให้คุณครู ช่วยให้ผู้ปกครองทำงานร่วมกัน คุณครูรู้ที่จะสอนเด็กอย่างไร ให้จดจำให้เข้าใจได้ดี นักเรียนรู้ที่จะปฏิบัติตนอย่างไร ถึงจะจดจำถึงจะเข้าใจการเรียนได้ดี พ่อแม่ผู้ปกครองรู้ที่จะกระตุ้นหรือจะแนะนำเด็กๆอย่างไร เพื่อให้เขามีการจดจำและเข้าใจได้มากขึ้น ถูกไหมครับ พีระมิดเนี่ยครับเนี่ยมีประโยชน์อย่างยิ่ง ครูว่าหลายๆคนเคยเห็น เพราะว่ามันถูกแปลมาเป็นภาษาไทยเยอะแยะใช่ไหมครับ แต่หลายๆคนไม่เคยเห็นมาดูครูสอนแล้วกันเนาะ เอาง่ายๆ ครั้งแรก ครูไม่ได้คิดขึ้นเองนะครับเรียนครูอ้างอิงมาจาก เนี่ยครับ แหล่งที่มานี่เนาะ National Training Laboratory ครับ ก็ตามเนี้ยครับเรียน Learning Pyramid มาเริ่มกันครับทีละตัว Learning Pyramid บนจุดยอดสูงสุดใช่ไหมครับ คือ Lecture จุดยอดนี่ต้องบอกว่าไม่ดีนะครับเรียน ยิ่งอยู่ปลายนี่คือไม่ดีครับ ในลำดับของ Learning Pyramid ครับ ไม่ดี คือมันใช้ได้แต่ไม่ดีครับ ไม่ดีเท่าไหร่ Lecture ครับ แปลตรงตัวเนาะ Lecture Lecture ก็คือการเรียนรู้ผ่านการ Lecture ครับ คือการเรียนรู้ในห้องเรียน การเรียนในห้องเรียนนะครับ เช่น นักเรียนเข้าไปฟังบรรยาย นักเรียนเข้าไปฟังบรรยายในห้องเรียนใช่ไหมครับ นักเรียนจะจดจำได้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือ หากนักเรียนจะจำจากการบรรยายหรือการเลคเชอร์ในห้องเรียนเนี่ย นักเรียนเข้าไปเรียนปุ๊บ จดจำการเลคเชอร์ นักเรียนจะจำได้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้าน ทุกคนเคยได้ยินอยู่แล้วเนาะ เข้าหูซ้ายใช่ไหมครับ ทะลุหูขวา เข้าหูซ้าย เห็นไหมครับ คำไทยใช้ได้เสมอ ทะลุหูขวา ก็คือง่ายๆครับ นักเรียนจดจำได้น้อยมาก หากนักเรียนไปแค่เลคเชอร์แล้วกลับบ้าน นักเรียนเข้าไปฟังเลคเชอร์ สามวัน นักเรียนเข้าไปฟังเลคเชอร์ หนึ่งวัน หากนักเรียนไม่ใช่คนเก่งหรือคนที่มีพื้นฐานดีมาก่อนครับ นักเรียนสอบตกอยู่แล้ว กพครับ ไม่ใช่ว่านักเรียนไม่เก่งนะ แต่นักเรียนคิดสั้นเกินไป เพียงแค่สามวันนักเรียนเรียนรู้อะไรไม่ได้หรอก เราจดจำอะไรไม่ได้หรอก นักเรียนเข้าไปสอบกพตกแน่นอน กพไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่สำหรับใครที่เก่งอยู่แล้ว คือนักเรียนตั้งใจเรียนตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆอ่ะ อันนั้นมันได้อยู่แล้วครับ นักเรียนไม่ต้องไปเรียนก็ได้ เสียตังค์ทำไมสามวัน ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ที่นักเรียนสอบผ่านนักเรียนสอบผ่านด้วยตัวเองตั้งแต่แรกครับ โอเคนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีพื้นฐานเลย คิดจะเรียนแค่สามวันแล้วไปสอบผ่าน ปิดประตูครับนักเรียน รู้ๆกันอยู่ครับเนี่ยชัดเจนครับ Lecture Learning Pyramid บอกว่า Lecture อยู่บนสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่า หากนักเรียนเข้าไปฟัง Lecture อย่างเดียว การจดจำการเรียนรู้จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือส่วนใหญ่จะเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะครับ โอเคนะครับ ดังนั้นการเลคเชอร์เพียงแค่ทำให้เราเข้าใจบางส่วน แต่หากนักเรียนอยากเข้าใจทั้งหมด หรือเกิดความจำที่ดีขึ้น นักเรียนต้องทำมากกว่านั้นครับ ไปดูลำดับที่สอง ลำดับที่สองนักเรียน reading เห็นไหมครับ เนี่ยครับ หลายๆคนกังวลว่าอ่านเองมันจะได้ดีเหรอครู ดีสิครับเรียน reading เนี่ยอยู่อันดับที่สองเลยนะครับ คือเริ่มดีแล้วนะ reading แปลตรงตัวครับ การอ่านเนาะ การอ่านด้วยตัวเองครับ นักเรียนจะจดจำได้เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าการฟังเลคเชอร์อีกด้วยซ้ำ อ้าวครูแล้วทำไมเราต้องเข้าเลคเชอร์ แน่นอนนักเรียนต้องเข้าเลคเชอร์ครับ นักเรียนต้องฟังเพื่อให้รู้ขอบเขต ให้รู้โครงสร้าง ให้รู้ว่าคุณครูเน้นตรงไหนไง สมมุติเราเข้าไปเรียนใช่ไหมครับ คุณครูเน้นตรงไหนครับ คุณครูต้องอ่านออกข้อสอบแบบไหนบ้าง อันนั้นคือเราฟังเลคเชอร์ แต่เราจำไม่ได้หมดหรอก เราจำได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยากจะจำมากขึ้น นักเรียนต้องมากลับมาอ่านด้วยตัวเอง reading ครับ การอ่านด้วยตัวเองจะทำให้เข้าใจเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อยู่ลำดับที่สอง เห็นไหมครับ ชัดเจนนะ นักเรียนคิดจะฟังบรรยายและเข้าสอบกพปิดประตู นักเรียนต้องกลับมาอ่านด้วยตัวเองได้ ถึงจะจำได้มากขึ้น นักเรียนฟังกฎหมาย ฟังไปเรื่อยๆ โอ้ งัวเงีย งัวเงีย พูดไปพูดมาวนซ้ำ แล้วบางคนออกทะเลเลยครับ สอนออกทะเลสอนไปอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยไม่เคยเกี่ยวกฎหมายแล้วดึงมาโยง นี่เราเรียนหนังสือครับนักเรียนเห็นไหมครับ บางทีนักเรียนฟังอะไรมามัน มันไม่ใช่นะไม่เกี่ยวกับการสอบเลย ถูกไหมครับ ดังนั้นจงระวังนะครับนักเรียน reading reading ถูกไหมครับนักเรียน คือการอ่านด้วยตัวเอง คือนักเรียนไปฟังบรรยายมาบางทีคนบรรยายสอดแทรกอะไรก็ไม่รู้ครับ เรื่องนู้นเรื่องนี้ การเมืองความรักละคร โอ้โห เต็มไปหมด ใช่ไหมครับ นักเรียนเสียเวลาไหมครับ เสียเวลา ดังนั้นนักเรียนก็จงรู้ไว้ครับ เลคเชอร์บางทีมันได้อะไรไม่ทั้งหมด นักเรียนต้องอ่านด้วยตัวเองด้วย พอนักเรียนอ่านด้วยตัวเอง นักเรียนจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมครับ นี่คือหลักการครับ ถูกไหมครับ คือเวลานักเรียนฟังบรรยายอ่ะ ถ้าคุณครูหรือผู้บรรยาย เขาอยากจะสอนเรา เขาจะนำเสนอสิ่งที่นักเรียนต้องการจะรู้ คือสอนจริงๆจังๆอะครับเนี่ย นักเรียนก็จะได้มาแน่นอน แต่บางคนเล่นเอาสอดแทรกทุกอย่างเลยครับเรียนความรักความอะไร โอ้โห เป้า มั่วไปหมดนะครับเนี่ยละครเพลง อืม เยอะ เอานิดๆหน่อยๆก็ยังพอได้นะครับเนี่ย แต่ถ้าเกิดลุยขนาดนั้นนักเรียนก็จะเสียเวลาในการนั่งฟัง ถูกไหมครับ ดังนั้นการอ่านเองเห็นไหมครับ ได้มากกว่าเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ต่อครับนักเรียน ต่อมาครับ ลำดับที่สามครับ ดีมากขึ้นครับ Audio Visual ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ แปลตรงตัวครับ Audio ใช่ไหมครับ Audio เนี่ยครับ คือการฟัง Visual คือการได้เห็น ถ้านักเรียนทั้งได้ฟังและได้เห็นใช่ไหมครับ เช่นนักเรียนดูโทรทัศน์ใช่ไหมครับ เนี่ยครับนักเรียนดูโทรทัศน์เนี่ยคือนักเรียนได้ฟังและได้เห็น วิทยุอาจจะได้แค่ฟังใช่ไหมครับ อาจจะได้แค่ฟัง แต่พูดง่ายๆคือถ้านักเรียนทั้งฟังและดูโทรทัศน์เนี่ยครับ ก็จะได้ทั้งฟังแล้วก็ดูใช่ไหมครับ ได้ฟังและได้เห็น นักเรียนดูโทรทัศน์อาจจะทั้งฟัง แล้วก็ทั้งได้เห็น แต่ถ้านักเรียนฟังแค่วิทยุก็จะได้แค่การฟัง แต่นักเรียนฟังวิทยุและดูโทรทัศน์ด้วยก็เห็นด้วย การได้ฟังและได้เห็นเนี่ยครับ จะได้ความรู้หรือจะได้ความจำเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพูดง่ายๆ หากนักเรียนฟังครูสอนแล้วนักเรียนเห็นด้วยว่าเออครูทำยังไงข้อนี้ประมาณนี้ นักเรียนก็จะได้ความรู้หรือความจำเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทันไหมครับ ฟังและเห็น นักเรียนฟังและก็เห็นไปด้วย ได้ความรู้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ ติดตามฟังครูไปเรื่อยนะนักเรียน ตรงนี้ยังไม่สำคัญมากครับ ต่อไป demonstration ใช่ไหมครับ ตรงตัวครับเนี่ย demonstration คือ การได้เห็นตัวอย่าง นักเรียนจะช่วยให้เราจำได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ สมมุติ นักเรียนไปเรียน แล้วนักเรียนฟังอย่างเดียวไม่เห็นอะไรเลย นักเรียนจะนึกไม่ออกใช่ไหมครับ แต่สมมุตินักเรียนเรียนแล้วเห็นตัวอย่างว่าอ่าเนี่ยเซลล์หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะ นกฟินที่เกาะกาลาปากอส ชะงอยปากมันเป็นแบบนี้นะถูกไหมครับ เอฟ ลิงไม่มีหางมันเป็นแบบนี้นะ เออ เออ เอฟ เอฟ คือลิงไม่มีหาง นักเรียนก็ฟัง เออ ลิงไม่มีหางเป็นไงใช่ไหมครับ เพราะชีวิตประจำวันเจอแต่ลิงมีหาง แต่ถ้านักเรียนเห็นตัวอย่าง นักเรียนก็จะเออจดจำได้มากขึ้นว่านะลิงมีหางเป็นแบบนี้นะ เซลล์นะ ส่วนประกอบของเซลล์มันเป็นอย่างนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ ตำแหน่งนี้นะ อะไรใช่ไหมครับ เซลล์พืชนะ นิวเคลียสมันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะ นิวเคลียสมันอยู่ริม เพราะว่ามีแวคิโอลไปบดบังใช่ไหมครับ นิวเคลียสของสัตว์นะ มันอยู่ตรงกลาง เพราะว่าแวคิโอลมันเล็ก อ่า มันก็อยู่ตรงกลาง อย่างนี้ใช่ไหมครับ นักเรียนจินตนาการไม่ออก แต่ถ้านักเรียนเห็นภาพก็จะนึกออก ถูกไหมครับ นั่นคือตัวอย่าง การได้เห็นตัวอย่างจะช่วยให้เราจำได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อนะครับเรียน แต่เหนืออื่นใด ตรงนี้ครูบอกเลยครับ มันเป็นทฤษฎีที่เก่ามากๆ เขาเรียก passive teaching method ใช่ไหมครับ ทฤษฎีการเรียนรู้แบบว่ารับอย่างเดียวอะครับเนี่ย passive ถูกไหมครับ พูดง่ายๆคือรับอย่างเดียวอะ ถ้ารับอย่างเดียวเนี่ยครับเรียน พูดง่ายๆคือไม่ค่อยได้ผล สีฟ้าเนี่ยเรียน สีฟ้าทั้งหมดเนี่ยครับ ไม่ค่อยได้ผล ไม่ค่อยได้ผล แต่ยังจำเป็นครับเรียน ยังจำเป็นในชีวิตประจำวันครับ มันไม่ได้ผลมากหรอก แต่มันก็ยังจำเป็น โอเคไหมครับ ยังต้องมี ยังต้องมีเลคเชอร์อยู่ ไปเข้าไปฟังเลคเชอร์ ถูกไหมครับ ยังต้องมีการอ่านด้วยตัวเองอยู่ ยังต้องมีการฟังและการดูอยู่ ใช่ไหมครับ ยังต้องมีการเห็นตัวอย่าง ใช่ไหมครับ เข้าฟังบรรยาย อ่านเอง ทั้งฟังและเห็น เห็นตัวอย่าง ยังจำเป็นอยู่ครับ แต่ลำดับความสัมพันธ์ ลำดับความสำคัญสู้ร่างสุดไม่ได้ครับ นี่คือจุดสูงสุดที่การเรียนรู้จะเกิดขึ้นมากที่สุดครับ สามอันล่างครับ มาเริ่มกันครับนักเรียน สามอันล่าง Group Discussion ครับ แปลตรงตัวครับ Discuss ใช่ไหมครับเรียน แลกเปลี่ยนพูดคุยครับ เป็นกลุ่มถูกไหมครับ Discussion กันครับ สมัยนี้การเรียนรู้ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ หากใครที่จบเมืองนอกมาก็จะทราบดีว่า ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาสอนในรูปแบบของ Group Discussion การได้แลกเปลี่ยนพูดคุย การได้แสดงความคิดเห็น การได้แลกเปลี่ยน การได้ออกไปพูด การได้พูดร่วมกัน ถูกไหมครับ Group Discussion จะช่วยให้เราจดจำได้ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับนักเรียน เห็นไหมครับ Group Discussion เนี่ยครับ ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คือเยอะมากครับ พูดง่ายๆคือถ้าโรงเรียนฝรั่งเขาสอนใช่ไหมครับ เขาก็จะให้นักเรียนรวมกลุ่มกัน แล้วคุณครูบรรยายแค่เล็กน้อย จากนั้นก็ให้เรียนได้ discuss กันตามข้อมูลนะครับ เรียนไม่ใช่ discuss ตามความคิดเห็นคือออกทะเลไปเลยใช่ไหมครับ discuss บนพื้นฐานของความรู้ บนพื้นฐานของบทเรียนครับ การ discuss กันไปมาก็จะทำให้มีความรู้มากขึ้นครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่นเอง คนนี้เห็นแบบนี้เพราะอะไร คนนี้เห็นแบบนี้เพราะอะไร คนก็จะเริ่มคิดร่วมกัน วันใดที่เริ่มคิดมันจะเริ่มจำ เข้าใจไหมครับนักเรียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมาครับ practice by doing ครับนักเรียน practice by doing อันนี้ใช่ไหมครับ อันนี้คือการได้ practice เลยใช่ไหมครับ การได้ลงมือปฏิบัตินะครับเนี่ยวันใดนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ นักเรียนจะเข้าใจชัดเจน ครูพูดง่ายๆเอาแบบใกล้ตัวที่สุดเลย นักเรียนสังเกตเราเรียนกันมาเนิ่นนานแสนนาน จบปริญญาตรีบ้าง จบปริญญาโทบ้าง เราจบกันมามากมายมีความรู้ใช่ไหมครับ แต่ทุกครั้งที่นักเรียนได้เริ่มงานใหม่ ไม่ว่านักเรียนจะทำงานเอกชน หรือทำงานราชการ หรือเป็นพนักงานราชการอะไรก็อะไรก็แล้วแต่ ทุกครั้งที่นักเรียนได้เริ่มงานใหม่ นักเรียนจะรู้สึกว่าเราเหมือนไม่รู้อะไรเลย เราเหมือนเริ่มจากศูนย์ถูกไหมครับ แต่พอเราได้ลงมือปฏิบัติ ได้ลองใช้โปรแกรมบัญชีถูกไหมครับ ได้ลองใช้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ ได้ลองยื่นภาษีด้วยตัวเองถูกไหมครับ ได้ลองใส่ภาษีลองคิดราคาภาษีด้วยตัวเอง ได้ลงบันทึกประจำวันด้วยตัวเอง ได้ลองทำบันทึกข้อความข้าราชการถูกไหมครับ บันทึกข้อความทางการ ลองเขียนจดหมายด้วยตัวเอง นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ นักเรียนจะรู้สึกว่า เออ ง่ายเนอะ เริ่มทำแล้วเริ่มเข้าใจ เคยสังเกตไหมครับ ลองพิจารณาตัวเองได้ นักเรียนฟังหัวหน้า หรือฟังผู้สอนงานสอนใช่ไหมครับ ครั้งแรกนักเรียนอาจจะงงนิดนึง ซึ่งหัวหน้าเราสอนดีอยู่แล้วครับเนี่ยเราเข้าใจนั่นแหละ แต่ประเด็นคือเราฟังอย่างเดียวไงครับ ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา เราก็เลยงง แต่ทุกครั้งที่นักเรียนเริ่มปฏิบัติ แล้วนักเรียน งงตรงไหนก็เริ่มไปถามหัวหน้าว่าเออตรงนี้ผมงงนิดนึง นักเรียนจะจดจำได้และครั้งต่อๆไปนักเรียนจะทำได้ด้วยตัวเองเลยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการได้ลงมือปฏิบัตินะครับ จะ ทำให้เราจดจำได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนคุณหมอเห็นไหมครับ คุณหมอเขาจะเรียนแค่ทฤษฎี ทฤษฎีร่างกายอย่างเดียวไม่ได้ เขาต้องมีผ่าตัดอาจารย์ใหญ่ถูกไหมครับ พอผ่าตัดอาจารย์ใหญ่ก็จดจะจดจำได้ว่าตำแหน่งนี้หัวใจ ตำแหน่งนี้ปอดตับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ อยู่เรียงตัวอยู่ตรงนี้นะ ต้องผ่าตรงนี้ถึงจะเจอถูกไหมครับ ฟังอย่างเดียว ฟังเลคเชอร์อย่างเดียว คุณหมอไม่ทราบหรอก คุณหมอต้องลงมือปฏิบัติแล้วคุณหมอถึงจำได้ถูกไหมครับ แน่นอนครับ คุณหมอเป็นผู้ที่เก่งมีความรู้มากๆครับ แต่คุณหมอที่เริ่มวินิจฉัยคนไข้ใหม่ๆถูกไหมครับ ก็ยังไม่คล่อง พอคุณหมอได้ทำงานไปเรื่อยๆ ได้ลงมือปฏิบัติจริง จะจดจำและคล่องขึ้นเห็นไหมครับ ทุกอาชีพก็เหมือนกันนักเรียน แท็กซี่ขับรถวันแรกครับ งงเส้นทางมากเลย ขับไปทุกวันลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง นักเรียนจะจดจำเส้นทางได้เกือบหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมือปฏิบัติเมื่อไหร่จะจำได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทันไหมครับ ต่อไปจุดสูงสุดเลยนักเรียนจะสังเกตเห็นไหมครับ จุดสูงสุดคือ teaching other ใช่ไหมครับ teaching other เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ คือการได้สอนผู้อื่นใช่ไหมครับ จะทำให้เกิดความจำได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรนักเรียน เพราะการที่นักเรียนจะสอนผู้อื่นได้แปลว่านักเรียนได้อ่านมาแล้วรอบนึง การจะสอนผู้อื่นได้มันแปลว่านักเรียนได้ทดลองทำมาแล้วรอบนึง การจะสอนผู้อื่นได้แปลว่านักเรียนได้ฝึกพูดฝึกคิดหรือ มีประสบการณ์มานานพอสมควรแล้วถูกไหมครับ การจะสอนผู้อื่นได้แปลว่านักเรียนมีความรู้ในเรื่องนั้นๆอย่างถ่องแท้ หรือไม่ก็อ่านมาอย่างดีแล้วถูกไหมครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นการสอนผู้อื่นจะจดจำได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตไหมครับ หัวหน้างานเขาสอนลูกน้อง หัวหน้างานยิ่งสอนยิ่งเก่ง เพราะหัวหน้างานเขาก็จะรู้ลึก แล้วยิ่งสอนเขาจะรู้ว่าเออ ตรงไหนนะที่เราอาจจะสอนพลาด หรือว่าตรงไหนที่เราอาจจะสอนไม่ครบ เขาก็ไปทบทวน ทบทวนไปทบทวนมาก็ได้ความรู้เพิ่มเติม เหมือนนักเรียนนะครับ เวลาเพื่อนมาขอให้ติวจงอย่าห่วงวิชา ทุกครั้งที่ติว หลายๆคนชอบคิดว่าเพื่อนจะชนะเราไม่จริงหรอกเรียน นักเรียนยิ่งติว นักเรียนยิ่งได้ เพราะว่าทุกครั้งที่ติวเพื่อนนักเรียนจำได้ เห็นไหมครับ ดังนั้นคุณครูเนี่ยจะสังเกต คุณครูที่สอนวิชาใดๆ เช่น คุณครูคณิตศาสตร์ เขาจะเก่งคณิตศาสตร์แน่นอน ครูชื่นชม เพราะเขาทำสิ่งนั้นในทุกๆวัน เขาสอนในทุกๆวัน คุณครูวิทยาศาสตร์ก็จะเก่งวิทยาศาสตร์ เพราะเขาสอนในสิ่งนั้นทุกๆวัน คุณครูกฎหมายก็จะเก่งในกฎหมาย เพราะเขาสอนวิชานั้นทุกๆวัน เห็นไหมครับ อังกฤษก็เช่นกัน ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่ามันเป็นเฉพาะด้านใช่ไหมครับนักเรียน คือคนสอนกฎหมายบ่อยๆ นักเรียนไม่ต้องตกใจแล้วว่าเขาจำกฎหมายได้ไง ก็สอนอยู่ทุกวัน คนสอนคณิตทำไมรู้สูตรก็สอนอยู่ทุกวันนะครับ ใช่ไหมแต่ถ้านักเรียนสอนข้ามสายเมื่อไหร่นักเรียนจะเริ่มเห็นภาพว่าคนนั้นเริ่มสอนตะกุกตะกักแล้วเพราะว่าไม่ได้จบสายนั้นมาครูพูดงี้ชัดเจนไหมครับ นักเรียนก็เช่นกันถ้านักเรียนอยากจะเกิดความรู้แบบสูงสุดก็ลอง พอเราเริ่มทำเองได้ก็ลองเอาไปสอนเพื่อนสิสอนน้องสิสอนหลานสิว่าหลานเข้าใจหรือเปล่า ถ้านักเรียนสอนเขาเข้าใจได้แปลว่านักเรียนเรียบเรียงความคิดได้ถูกไหมครับเมื่อนักเรียนเรียบเรียงความคิดได้นักเรียนจะเกิดความจำครับถึงระดับที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเห็นไหมครับ ดังนั้นสีแดงด้านล่างสุดครับ discussion practice แล้วก็ teaching เนี่ยครับ เป็นลำดับความสำคัญสูงสุดครับเพราะว่า เป็นรูปแบบการเรียนรู้สมัยใหม่เลยครับที่ถูกวิจัยมาว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีมากครับ เราเรียกว่า participatory ใช่ไหมครับ participate นั่นเอง teaching method ครับการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ถ้านักเรียนทำให้เกิดการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วมทุกคนจะเข้าใจรวมถึงตัวเราด้วย การ discussion กันในกลุ่มจะทำให้แลกเปลี่ยนความเห็นแลกเปลี่ยนความคิดเราจะเข้าใจถูกไหมครับ การ ลงมือทำลงมือปฏิบัติ จะช่วยให้เรา คล่องขึ้นจดจำได้มากขึ้น เมื่อเราทำสิ่งนั้นได้จุดสูงสุดเมื่อเราสอนคนอื่นได้เราจะจดจำได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ กลับมาที่กราฟนี้ใหม่นะครับนักเรียนกลับมาที่กราฟนี้เห็นไหมครับ หากฟังบรรยายอย่างเดียวได้ไป ห้าเปอร์เซ็นต์ หากอ่านอย่างเดียวก็ได้ดีขึ้นนะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งฟังทั้ง ถูกไหมครับทั้งฟังทั้งเห็นได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับได้เห็นตัวอย่างได้ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีการ discuss กันใช่ไหมครับได้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ discuss ได้ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ ลงมือปฏิบัติด้วยตัวเองได้ไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอนคนอื่นได้ได้ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับดังนั้นแปลว่าอะไร ทุกอย่างที่นักเรียนลงมือปฏิบัติเอง การลงมือปฏิบัติเองจะทำให้เกิดการเรียนรู้และจดจำได้มากกว่าเดิมก็แปลว่าอะไร หากนักเรียนตั้งใจที่จะอ่านเอง ดูคลิปเองดูคลิปติวฟรีเยอะแยะดูคลิปเอง นะครับจดเอง เขียนเอง ฝึกทำเองทำทุกอย่างด้วยตัวเองนักเรียนจะเกิดความจดจำระดับที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถูกไหมครับย้อนกลับไปตรงนี้ครับ อะไรที่ทำด้วยตัวเองนักเรียนจะเริ่มได้สิ่งที่เรียกว่า เนี่ยครับ สีแดงเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถูกไหมครับดังนั้นการอ่านเองดูคลิปเองฝึกความเข้าใจเองจดเองเขียนเองลองทดสอบทำเอง ลองสอนเพื่อนบ้างนักเรียนจะเกิดการเรียนรู้แบบสูงสุดครับ แต่หากเรียนฟังอย่างเดียวแล้วไปสอบไม่มีทาง ดังนั้นเกิดอะไรขึ้นครับเราสอบภาคกนักเรียนอ่านอย่างเดียวไม่พอฟังอย่างเดียวไม่พอ ต้องลองฝึกฝนทบทวนและทำให้คล่องถูกไหมครับนักเรียนถึงจะทำทันเวลา สอบกพเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องทำทันเวลาด้วยถูกไหมครับนักเรียน ดังนั้นหวังว่าทุกคนคงสบายใจขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นภาคคอภาคขอเนาะภาคขอภาคกออะไรก็แล้วแต่ นักเรียนสามารถอ่านเองไปสอบเองได้ครับและสอบผ่านด้วยครับขอแค่นักเรียนให้เวลากับมันครับ หวังว่าพีระมิดการเรียนรู้วันนี้ครับจะทำให้เรียนสบายใจยิ่งขึ้นและมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับ อ่านเองครับเรียน หลายๆคนเครียดว่าอ่านเองแล้วสอบไม่ได้ได้สิครับ ครูก็อ่านเองครับเรียนหลายๆคนในห้องนี้ก็อ่านเอง คุณครูหลายๆท่านที่เพิ่งบรรจุในห้องนี้ครับในกลุ่มเราเนี่ยครับก็อ่านเองทั้งนั้นครับเรียนโอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้นักเรียนรู้วิธีการที่เราจะ เรียนรู้ได้มากขึ้นและจดจำได้มากขึ้นครับและจะช่วยให้ทุกคนสอบผ่านและบรรจุราชการดังหวังครับเรียนไว้เจอครูในคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ